สาวเคทครับบ่าวตุ้ย สวัสดีและสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่นี่เกาะสีชัง มาหรือยัง แชร์กันไปก่อนนะฮะที่นี่เกาะสีชังนะฮะ เกาะสีชังครับผม สวัสดีและสวัสดีตุ้ยเคส ตุ้ยเคสดาว น้องเคสทำไมไม่ใส่หมวกปะซาน ต่อมเป็นคนถ่ายครับต่อมต้องคนถ่าย นะฮะ ต่อมดาวเคส นาติง นาติงดู กล้องสอง ให้ให้ให้ด้วยโอเค อันนี้ก็ถ่ายไป นาติงลงไปถ่ายใกล้ๆหน่อย ตุ้ยตุ้ยอย่าเพิ่งมา ตุ้ยอยู่มองหันละเพราะว่ามันมันจะได้ backdrop ตรงนั้นพอดีนี่คือไฮไลท์ตรงนี้เหมือนกันถอดเกิบก่อนก็ได้ค่ะดึกขึ้นมาเลยจ้า นี่ ถ่ายไว้ตรงนี้ถ่ายเกิบไว้ก่อนค่ะดึกลงมาจ้า <laughs> ดึกขึ้นมาเลยก็ได้โอเค อืม โอเคดึกเกิบขึ้นมาจ้า ลูกสาวคือสวยแท้ หมวกกับแว่นอย่าลืมนะอ่า หมวกกับแว่นอย่าลืม อืม สวัสดีและสวัสดีฮะ เอาตากล้องไป แทนที ตากล้องไปสิน้ำนักดารานักร้อง เอฟ ซี บอกว่าชอบตอนที่ดึกเกิบมาก ตอนที่น้องเคสดึกเกิบมากชอบมากใส่ละเกิบเสียด้วยวะเนี่ย โอเคใส่ไปแล้วเออต้องใส่นิดนึงระวังมันลื่นนะ อ่าระวังมันลื่น ที่ว่าหมวกไปใส่กัน แต่ก็ดีเวลาผมมันสยายมันจะเซ็กซี่ ถ่ายเป็นวิดีโอเลยก็ได้นะ ถ่ายเป็นวิดีโอไปช็อตไปช็อต ระวังรองเท้าเปียกไม่ต้องไป ไม่ต้อง น้องต่อมก็สวยพะนะ อ่าน้องต่อมน้องต่อมเนี่ยในเขาซี่เนี่ยนี่น้องต่อม อ่าไม่เป็นไร ใส่กางเกงซ้อนอยู่ไม่เป็นไรหือสิ้นขึ้นก็ได้ โอ้คือ คือเสียสละรองเท้าครับแต่ว่าตุ้ยไหม เดี๋ยวจะไปซื้อเอาไหมนะฟังฟังคนเอาไปถิ่มไปในรถกับใช้แต่เอาวะเนี่ย อืม เออตุ้ยไหมล่ะ เออ ปิงขอสองคนหน่อย เอ่อเอามุมไหน เคสเดินไปหน่อยนึงอืมเอาทีนี้เอาดีๆด้วยเอาดีๆด้วยป่ะเนี่ย โอ้ยจะมึงมีความสุขเนาะหมาทะเล ได้ไหมจ๊ะ เออ เปลี่ยนท่าไปเลยโอเค ได้สะพานไหมได้สะพานกว้างๆ เขาบอกว่าน้องเคสถกกระโปรงขึ้นรถมีมีกางเกงเนาะซ้อนอยู่ประสานโอ้ยก็อย่าสิบอกเขาทุกท่าอะไรถงเนอะ น้องต่อมก็น่ารักพี่แล้วน้องต่อม มอซีกันได้ในสาวสำน้อยมอซีบางที่ ดูครับผม หมาทะเลก็มี ไป ผมมีปัญหา อ๋อเขาไปนั่งแบบไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะให้เธอไปนั่งแบบ อ่า ทำเอาทางโน้นกล้องเจ้าทำแบบไหนได้ทำไอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ชูดียังกับผู้รู้จ้ะ เกิดมาหลายปีหนูไม่เคยใส่สัตว์จักเทีย
เอ๊ะนี่แหละอันเนี้ยดารามันต้องได้แบบนี้เนี่ยมา เดี๋ยวต้องเอาหมวกไปให้ พี่สาวนั่นเด้อพี่สาวนั่นว่าที่สะใภ้พี่สะใภ้นั่น ว่าที่พี่นางนั่นเด้อ เนี่ยว่าที่พี่นางนั่น หมาทะเลกับพ่อยังวะ หมูปลากับยังมีเนาะอันนี้หมาทะเลเนาะ นอนสวยตุยเนาะหมาทะเล รู้จักถ่ายผมบ้างรู้จักถ่ายผมบ้างถ้าผมไม่ได้บอกก็รู้จักมีน้ำใจถ่ายผมบ้าง มือกล้องนั่นมีทั้งสามสี่ตัวพวกคุณมีน้ำใจถ่ายผมบ้างผมมีแต่ถ่ายคนอื่นดังพวกคุณน่ะเคยมีน้ำใจถ่ายผมบ้าง ก็มาเหมือนกันนะทะเลน่ะ มีน้ำใจถ่ายผมบ้างอืม อ่า โอเค ทีนี้เปลี่ยนมุมบ้างไปพวกเรา คู่รัก ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในตอนนี้เยี่ย เกาะสีชัง
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้